สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ศูนย์จำหน่ายสินค้าที่ระลึกมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU SHOP เชิญชมสินค้า เพิ่มทางเลือก มอบความสุข รับปีมะแมค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญา คำนวณสกุณี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เชิญชวนคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่าวิทยาลัยครูเชียงใหม่ สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และประชาชนที่สนใจ ร่วมชมและเลือกซื้อสินค้าที่ระลึก เพื่อมอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลแห่งความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อมอบแด่ผู้ใหญ่ที่รักและเคารพ หรือเป็นของขวัญแทนใจให้คนที่คุณรัก อาทิ สินค้าที่ระลึกในวาระครบรอบ 90 ปีแห่งการสถาปนา จากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อคอโปโล เสื้อยืดหลายแบบหลากสไตล์ ชุดแก้วน้ำ ชุดถ้วยกาแฟ นอกจากนี้ยังมีซีดีอัลบั้มรวมบทเพลงอันทรงคุณค่า ตั้งแต่วิทยาลัยครูเชียงใหม่ สู่สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ จวบจนมีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมด้วยบทเพลงพิเศษที่แต่งขึ้น เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 90 ปี จากโรงเรียนฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในราคาเพียงชุดละ 90 บาท รวมถึงสินค้าน่ารักคอลเลกชันพิเศษ ไอ้บ่าวสาวจี๋ และ CMRU Collection อาทิ นาฬิกาตั้งโต๊ะ ที่คั่นหนังสือ สมุดบันทึก และสินค้าชนิดอื่นอีกเป็นจำนวนมาก จึงขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมชมและเลือกซื้อสินค้า เพื่อส่งความสุขให้คนที่คุณรักและเคารพในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ณ CMRU SHOP ศูนย์จำหน่ายสินค้าที่ระลึก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ลานศาลาร่มฉัตร สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน เยื้องอาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์เวียงบัว มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วันจันทร์และวันอาทิตย์ เปิดทำการเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา วันอังคารถึงวันเสาร์ เปิดทำการเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 20 นาฬิกา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-367-8 เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสาร หรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395-7 นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU Channel หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ได้ที่ youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ